มาในช่วงสำคัญของแหล่งข่าวชาวใต้ค่ะ ต้องบอกวันนี้เนี่ยพลาดกันไม่ได้นะคะ
อืม
กับศูนย์ PSU EV แห่งแรกของภาคใต้ ใครที่กำลังสนใจรถยานยนต์ไฟฟ้าวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
อืม
วันนี้เราจะได้รับเกียรติพูดคุยกับท่านแรกนะคะ
ค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิคมสุวรรณวรคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านที่สองนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สาวิตตันธนุชค่ะผอ.ศูนย์พัฒนายานยนต์ไฟฟ้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ตอนนี้ก็ต้อนรับทางสองท่านเข้าสู่รายการแหล่งข่าวชาวใต้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัส
ะ
ก่อนอื่นต้องขอเปลี่ยนโหมดกันก่อนนะ
ดีครับ
ค่ะ
คะ เพราะว่าผอ.บอกว่าพูดแหล่งใต้ไม่ได้
แหลงใต้ไม่ชัด
เออใช่
ทางนั้นเราเละเราพูดกลางอ่าเราก็เปลี่ยนมาพูดกลางแทน
ใช่แล้ว อ่าใช่แล้วค่ะแต่ก่อนอื่นค่ะ ขอถามท่านคณบดีก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงกระแสความนิยมของรถยานยนต์ไฟฟ้าของภาคใต้ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ คือถ้าเกิดเราไม่ต้องมองถึงหลักวิชาการนะ หลัง
ค่ะ
ค่ะ
จากโควิดมาเนี่ยเราจะจะเห็นนะรถ อี วี ที่เมื่อก่อนยังไม่ไม่มี
ใช่ ไม่
ยังไม่
ใน
เคยเห็น
ค่อยบูม
พื้นที่
เลย
ขนาดนี้
อยู่ๆนี่เราเห็นในพื้นที่ใช่ไหม
ค่ะเยอะ
ค่ะ
เต็มเลยเยอะเลย
เลยเดี๋ยวนี้ค่ะ
ใช่
นี่เป็นกระแสที่ไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้น
อืม
อืม
แล้วก็เป็นทิศที่ทั้งโลก
อืม
เราเราคือผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีครั้งยิ่งใหญ่ของโลก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเรามันไม่มีทางที่จะพอเราหยุดได้
อืม
เพราะฉะนั้นนี่อนาคตเขาเรียกตลาดของการที่จะเปลี่ยนจากเครื่องยนต์แบบเดิม
ค่ะ
มาเป็น อี วี เนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล
อืม แต่ถ้าหากว่าเราพูดถึงปัจจัยที่ทำให้ผู้คนเนี่ยเขาหันมาสนใจในเรื่องนี้มากขึ้นเนี่ยค่ะ เป็นเพราะอะไรคะ
ผมว่าปัจจัยหลักๆเลยนะ ช่วงนี้ก็จะมีนโยบายระดับโลกเรื่องของรักโลกนะ
ค่ะ
การที่เครื่องยนต์แบบเดิมเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์
ใช
ค่ะ
่
อาจจะบอกว่าเป็นคนที่อาจจะเป็นไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแต่ว่าตอนนี้พอ
อ่า
อี วี นี่มันเริ่มเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ใช
ค่ะ
่
แล้วก็อันนี้คือหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
แต่ที่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือเรื่องกระเป๋าตังค์
อ่า <laughs> เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าน้ำมันตอนนี้
น้ำมันแพง
น้ำมันแพงพอดีแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็การที่มี อี วี มาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าองค์คาพยพทั้งหมดพร้อมนะมันจะถูกลงทิศทางนะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ทิศทางแม้ว่าตอนนี้ก็คนอาจจะเริ่มจากคนมีตังก่อนในช่วงแรกๆที่จะต้องลองทดสอบลองใช้กันก่อน
ค่ะ
อืม
เราก็อาจจะต้องมีต้นทุนที่สูงในในการลงทุนซื้อรถ
อืม
อืม
แต่ว่าช่วงหลังมันก็ลดลงนะอ่าก็ลดลง
ค่ะ อ
อืมืค่ะทีนี้มาถามผอกันบ้างค่ะ
ม
ครับ
ตอนนี้เนี่ยอย่างอย่างที่เราทราบกันว่าตอนนี้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นที่ระบาดเราเห็นกันเยอะเลยทีนี้ถ้าเรื่องของการพัฒนากำลังคนนะคะที่จะรองรับอุตสาหกรรมการยนต์ไฟฟ้ามีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องตอบว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะครับเราก็จะมีเรื่องของตอนที่เปลี่ยนผ่านจากยุคที่เอ่อเราใช้เครื่องยนต์ที่เป็นคาร์บูเรเตอร์อันนี้ผมอาจจะใช้ศัพท์เทคนิคหน่อยนะครับมาเป็นเครื่องยนต์หัวฉีด
ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเปลี่ยนแปลงอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับ
อืม
คราวนี้พอหลังจากนี้ไปปั๊บเนี่ยช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงสำคัญอีกอันหนึ่งที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนผ่านจากเครื่องยนต์ที่เป็นเขาเรียกว่าเครื่องยนต์สันดาปภายใน หรือเราเรียกว่า internal combustion engine เนี่ยนะครับมาเป็นยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีผลกระทบแน่นอนนะครับ ในกรมการจัดหางานกรมแรงงานเนี่ยก็จะ มีกระบวนการในการประมาณการง่ายๆว่าจะแบ่งเป็นผลกระทบระยะสั้นใน สามถึงห้า ปี
อืม
นะครับผลกระทบระยะยาวนะครับผลกระทบในระยะสั้นเนี่ยเราคิดว่า สามถึงห้า ปีเนี่ยอาจจะยังไม่มีผลกระทบมากมายนักเนื่องจากว่าจำนวนรถที่เข้ามาในตลาดเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพึ่งในส่วนของศูนย์บริการหลักนะครับ
อืม
แต่พอในระยะยาวมากขึ้นเนี่ยนะครับเราก็จะพบว่าอัตราการจ้างงานที่ลดลงมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นพวกของกลุ่มแรงงานที่ทำเรื่องของเครื่องยนต์โดยตรงเพราะแน่นอนเราเปลี่ยนเครื่องยนต์ออกใช่ไหมครับกลุ่มของระบบเชื้อเพลิงนะครับกลุ่มของระบบระบายความร้อนกลุ่มนี้เนี่ยจะลดลงมากที่สุดเลย
ค่ะ อือฮึ
การจ้างงานต่อมาที่จะลดลงบางส่วนเนี่ยก็คือพวกแรงงานในการในกลุ่มของซ่อมบำรุงนะครับแล้วก็ส่วนที่อาจจะกระทบน้อยหน่อยนะครับก็จะเป็นกลุ่มตัวถังชิ้นส่วนภายในแต่ส่วนที่จะมีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นก็คือกลุ่มแรงงานที่เป็นไฟฟ้าแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องมองก็คือกลุ่มกลุ่มแรงงานที่กำลังจะถูกเลิกจ้างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เราเราจะทำยังไงนะครับหาทางให้เขามา reskill มีการ upskill หรือมีการเรียนในลักษณะที่เราเรียกว่า lifelong learning ก็คือให้เรียนรู้ต่อไปเพื่อที่จะเข้าในสู่ในระบบได้ หรือมีการพัฒนาในแรงงานที่กำลังจะจบใหม่เพื่อที่จะทำให้พร้อมที่จะรองรับกับเทคโนโลยีนี้ต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ครับ
นี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนากำลังคนนะคะ ที่จะรองรับกลุ่มตลาดเหล่านี้นะคะ ทีนี้ถามท่านคณบดีเลยก่อนว่า ทีนี้ที่มาที่ไปของจุดเริ่มต้นของคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยค่ะ ของมอเนี่ยสู่ศูนย์พัฒนายานยนต์ไฟฟ้า PSU EV เรามีที่มาที่ไปยังไงคะ
ครับ ก็ที่ไปที่มานะ อันนี้ผมต้องให้เครดิตท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะท่านดรนิวัฒน์เนี่ยท่านก็มองเห็นภาพเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วท่านคณบดีท่านเก่าท่านอาจารย์ธนิตเนี่ยก็มองว่าเอ้ยเดี๋ยว อี วี มาแน่
ค่ะ
อี วีมาแน่นี่อยู่ๆมันจะเริ่มวันนี้ไม่ได้นะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ในเชิงขององค์กรใหญ่ๆเนี่ยก็ต้องมามองกัน มีการจัดตั้งองค์กร
อืม
มีการมองไปล่วงหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ปี
ค่ะ
หกสี่ นะครับท่านก็เป็นการจุดเริ่มเริ่มต้นนะบอกว่าเรามอจะต้องมีแล้วแหละ
อืม ค่ะ
ศูนย์ อี วี เพราะว่าอนาคตมันต้องมาแน่นะครับ
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นท่านอธิการนะครับและต้นอดีตคณบดีคณะวิศวะก็ไปคุยกัน แล้วก็บอกว่าเอาละเราจะทำมีคล้ายๆเป็นโครงการสามปีแรกอัน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นี้ก็มาเกือบเกือบสองปีแรก
อ๋
อืม
เพราะว่า
อ
ก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นวิศวกรหรือว่าอาจารย์นะครับในมหาลัยองค์ความรู้ที่เป็นเฉพาะทางของ อี วี เองเนี่ยก็ก็ใช่ว่าจะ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 มีความพร้อมว่าก็ต้องมีการเตรียมตัวนะฮะ
ค่ะ ใช่
เข้าไปแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นเป็นเป็นบุคคลที่สามารถเรียนรู้ได้เร็วนะก็เข้าไปก็หลังจากนั้นก็เริ่มมีการจัดตั้งแล้วก็เป็นศูนย์
อืม ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นเฟสแรกนะหมายถึงว่าเป็นการตอบโจทย์ขั้นแรกที่มหาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งมีพันธกิจอันหนึ่งนะ
อ๋อ อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็คือการพัฒนาบัณฑิตเดิมเป็นบัณฑิตแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นพัฒนากำลังคนโดยภาพรวม
ค่ะ
อืม
ก็เรียกทาง up skill re skill new skill มีสามอย่างนะครับที่จะต้องทำให้
ค่ะ
การพัฒนาคนตอบโจทย์นะสังคม
ค่ะ
ซึ่งในอีกตอนนี้เราเราเราเห็นรถในในตลาดนี้ค่อนข้างเยอะมาก
อืม ใช่ค่ะ
เพราะในอีก สาม ปี ห้า ปี ไม่ว่าจะเป็นรถเหล่านี้ก็จะกลับเข้าสู่อย่างอย่างเช่นระบบ maintenance เพราะฉะนั้นระบบ
อืม
maintenance ปัจจุบันเราจะเห็นว่าเอ่อเราก็มีอู่ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแต่แต่อู่ต่างๆ ยังไม่ตอบโจทย์นะ
ใช
ยังไม่มีความพร้อมใดๆ
่ ใช่
ค่ะ
เพราะนั่นคือพันธกิจมอบอกว่างั้นเราต้องเราต้องมีศูนย์ขั้นแรกที่ต้องทำก็ต้องสร้างกำลังคนก่อนเลย
ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
เพื่อจะไปตอบโจทย์
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเหมือนเหมือนว่าจะเร็วนะ แต่เราล้าหลังนะในความ
ค่ะ
ค่ะ
หมายถึงว่าทำช้านะ
ถ้าเทียบกับ
ใช
ค่ะ
ตอน่นี้เหมือนเหมือนว่าจะเร็วแต่จริง ๆ ช้า
อื
อืมมันต้องเร็วกว่านี้
ม ต้องเร็วกว่านี้อีก
ค่ะ
ใช่
อืมเพื่อจะได้แบบพัฒนากำลังคนตรงนี้
ครับ
แล้วก็มาตอบรับตรงตลาดตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้ถ้าพูดถึงความมุ่งหมายของศูนย์ อี วี PSU EV เนี่ยค่ะ เรามีความมุ่งหมายยังไงบ้างคะ
คือคือในเฟสแรกก็จะมี สาม อย่างนะหนึ่งก็พัฒนากำลังคนตามที่บอกไปตะกี้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ส่วนที่สองนี่ก็จะมีคล้ายๆ กับเขาเรียกว่าการการการทดสอบมาตรฐาน
ค่ะ
ต่างๆเพราะ อี วี นี่เดี๋ยวท่านผอก็จะเล่ารายละเอียด มันจะมีองค์คาพยพที่เป็นเทคโนโลยีทีนี้มันก็ต้องมีการ
อีกเยอะอืม
certify อย่างเช่นเอารถธรรมดามาแปลงเป็น
ค่ะ
อี วี อยู่ๆแปลงมันต้องมีการ certify อยู่ๆคุณแปลงแล้วนะต้องได้รับการรองรับหรือมาตรฐานที่รัฐกำหนด
อืม ค่ะ
อ้าวใครเป็นคนทำ
อืม
นี่ก็เป็นทิศทางที่ต้องศูนย์กำลังดำเนินการ
อ๋อ
ใช่แต่ว่านั่นก็คือทิศทางที่สอง
ค่ะ
นะทิศทางที่ สาม ก็เป็นเรื่องของการพัฒนายานยนต์เฉพาะเจาะจงลงไปในว่า อี วี ที่เราจะทำขึ้นมาศูนย์เนี่ยเป็น development นะเพราะฉะนั้นมันมีงานวิจัยและมีการพัฒนาด้วย
ค่ะ อืม
ซึ่งก็จะเน้นไปอย่างเช่นเรือ อี วี สำหรับท่องเที่ยวเป็นต้น
อืม
เป็นเฉพาะออกไป
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะตอบโจทย์พื้นที่
ค่ะ
เนี่ยครับก็จะเป็น
อืม
สาม ทิศทางในเฟสที่หนึ่ง
อ๋อ ทีนี้ถามผอสักนิดนึงค่ะว่า แล้วตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงการพัฒนากำลังที่เราพูดเนี่ยที่เรากำลังทำอยู่ในเฟสแรกเนี่ยค่ะ
ครับ
ในส่วนของมอเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ค่ะ ความคืบหน้า
ตอนนี้ต้องต้องเรียนให้ทุกท่านทราบนิดหนึ่งก่อนนะครับว่าตัวยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ยเรามีสองกลุ่มใหญ่ๆก่อน
อืม
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เรามีการดำเนินการมาอยู่นานแล้วหรือมีการใช้งานกันอยู่นานมากแล้วก็จะเป็นกลุ่มไฮบริดใช่ไหมพวกนั้นเนี่ยก็จะเป็นรถที่ผสมกันระหว่างน้ำมันกับตัวแบตเตอรี่แต่แบตเตอรี่มีขนาดเล็กหน่อยกับตัวปัจจุบันเนี่ยที่เราใช้กันแล้วเราเราก็พูดขึ้นถึงเป็นกระแสเนี่ยก็คือเป็นแบตเตอรี่
ค่ะ ใช่ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราเรียกว่า
อืม
ตัว full
ฟูเต็ม
แบตเตอรี่เลยนะครับตอนนี้เนี่ยในส่วนของการที่เราเราเข้ามาตรงนี้เนี่ยเรามาเน้นหนักในเรื่องของตัวของตัวที่เป็นแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนว่าการมีแบตเตอรี่
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบตเตอรี่ก็เป็นหัวใจที่สำคัญ
ใช
แล้วก็เนื่องจากว่าขุมกำลังของเดิมเนี่ยนะครับเป็นส่วนผสมกันระหว่างเครื่องยนต์กับแบตเตอรี่กับมอเตอร์ใช่ไหมแต่ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นมอเตอร์
่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการพัฒนากำลังคนเนี่ยก็ต้องดูในสองส่วนหลักๆที่ทั้งเป็นทั้งแบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์ในขณะเดียวกันส่วนหนึ่งที่เราจะลืมซะไม่ได้เลยก็คือส่วนสถานีชาร์จซึ่งมันจะเปลี่ยนรูปของปั๊มน้ำมันออกมาเป็นสถานีชาร์จเพราะฉะนั้นจากเดิมปั๊มน้ำมันที่เคยมีอยู่มันจะเปลี่ยนเป็นเรื่องของการชาร์จภายในบ้านละนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม ใช่ค่ะ อืม
สิ่งที่คณะวิศวะเองมหาลัยเองให้ความสำคัญอยู่ก็คือเรื่องชาร์จนี่แหละครับเรื่องของความปลอดภัยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรถเนี่ยนะครับมันมีความปลอดภัยในตัวของการผลิตมาระดับหนึ่งแล้วตรวจสอบมาตรฐานแล้วแต่ส่วนหนึ่งที่จะเป็นความปลอดภัยอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเมื่อผู้ใช้เอารถมาใช้แล้วต้องชาร์จดังนั้นถ้าผู้ใช้ชาร์จไม่ถูกต้องชาร์จไม่เป็นหรือเอ่อไม่มีขั้นตอนในการชาร์จไม่เรียนรู้ขั้นตอนในการชาร์จที่ถูกต้องก็จะกลายเป็นปัญหาเป็นอันตรายที่สำคัญนี่คือสิ่งที่ศูนย์
ค่ะ อืม
อี วี ตอนนี้กำลังตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญเริ่มต้นเพราะว่ารถไฟฟ้าเข้ามาแล้วแต่คุณจะชาร์จยังไงหรือใช้ยังไงให้ถูกต้องนะครับ
อืม ใช่ค่ะเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะกังวลอยู่ว่า
ครับ
อุ๊ยถ้าซื้อเข้ามาเนี่ยต้องทำยังไงต้องชาร์จที่ไหน
อืม อืม
อะไรแบบไหน คิดหนักกันไปอีก
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ศูนย์ PSU EV กับการส่งเสริมอุตสาหกรรมและก็ยานยนต์ไฟฟ้าในพื้นที่ของภาคใต้เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ตอนนี้เนี่ยถือว่าศูนย์ อี วี เราเนี่ยก็เป็นศูนย์น้องใหม่นะครับก็รันมาจริงๆได้ประมาณสักน่าจะหกเดือนหรือไม่ถึงปีเลยด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักในในภาพกว้างของอุตสาหกรรมยานยนต์แต่เราก็เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยในฐานข้อมูลหรือในฐานความรู้ที่เรามีเนี่ยน่าจะล้อกันได้หรือเกี่ยวเนื่องกันได้กับในตัว
อืม ค่ะ
สมาคมยานยนต์หรืออุตสาหกรรมยานยนต์ในอนาคตนะครับ
อืม
ทั้งนี้ก็ทั้งนี้เนี่ยหนังสือ อี วี เนี่ยเขาก็จะมองเรื่องของห่วงโซ่อุปทานนะครับอาจจะงงๆกันแล้วห่วงโซ่อุปทานอะไรก็คือว่าในสมัยก่อนเนี่ยผู้ผลิตเนี่ยนะครับก็จะเราก็จะมีผู้ผลิตรายย่อยมีผู้กำหนดสินค้าแล้วก็มีสินค้าปลายน้ำ
ค่ะ อืม
ตอนนี้เนี่ยเราก็จะพบว่าสินค้าที่เรากำลังผลิตขึ้นมาสำหรับยานยนต์เนี่ยไม่ใช่แค่เป็นเครื่องยนต์ไม่ใช่เป็นเครื่องจักรละแต่จะมีเรื่องของซอฟต์แวร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจะมีงาน
ค่ะ
ไอ ที เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นวัฒนวัตกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่งานของเครื่องจักรกลกับงาน
ค่ะ
อืม
ไฟฟ้าละแต่จะมีงานซอฟต์แวร์เข้ามาเกี่ยวข้องเราเรียกว่าผู้ผลิตเป็นเป็น tier ที่ ศูนย์จุดห้า ที่เกิดขึ้นขณะเดียวกันใน
ค่ะ
value chain ก็คือว่าในเรื่องของห่วงโซ่คุณค่าเนี่ยนะครับจากเดิมที่เราเคยคิดว่าผู้ขายรถเนี่ยคือผู้กำหนดทิศทางเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยรูปร่างมันเปลี่ยนไปผม
ค่ะ
ค่ะ
จะยกตัวอย่างให้ทุกท่านดูเรื่องเรื่องของมือถือ
อืม
เห็นว่าทุกท่านเนี่ยซื้อมือถือมาไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามแต่มือถือเวลามาอยู่ในมือของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ใช
ค่ะ
เพราะว่าแอปพลิเคชันเอ่ยความสนใจเอ่ยของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นรูปแบบของ
่
value chain หรือห่วงโซ่คุณค่าของ อี วี เนี่ยเห็นได้ว่าแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นหรือรถเนี่ยอาจจะเหมือนกันเหมือนกับเราซื้อมือถือ
อืม
แต่ข้างในเนี่ยหรือซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะเป็นไปตาม ผู้ใช้ซึ่งคนที่จะต้องเติมซอฟต์แวร์เข้าไปคนที่จะเติมข้อมูลเข้าไปให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้เนี่ยนี่คือส่วนสำคัญที่ ไอ ที จะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
และผมเสริมนิดเนี่ย
อืม ได้
ได้
ตรงนี้เป็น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 
ค่ะ
keyword ที่สำคัญที่ผมบอกว่าไอ้ไอ้ของศูนย์
ค่ะ
PSU EV ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนเป็นที่แรก แต่ว่าในความเป็นจริงค่อนข้างล้าหลังเนี่ยเพราะว่า ล้าหลังในเทรนด์ของโลกเนี่ยเพราะว่าต้องต้องเข้าใจว่ายุคยุคของ
ค่ะ
อี วี นี่มันเกิดขึ้นมานานแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เกือบเกือบห้าสิบปีที่แล้วเกิด
ใช่
ค่ะ
ก่อนนั้นก็จะมีการทำ อี วี นี่แหละแต่ว่ามันไม่มันไม่สามารถกลายเป็น
อืม
mainstream ที่ออกมาเป็น Product ให้ให้ consumer สามารถเข้าถึงได้
ค่ะ
แต่คนคนที่มาทำก็คือเอลอน มัสก์ที่เรารู้กัน
อืม
นะฮะที่ทำให้ตัว Tesla ออกมาได้เอลอน มัสก์เนี่ยใช้เทคโนโลยีซึ่งไปเอาเขาเรียกว่าเทคโนโลยีที่อยู่ในในท้องตลาดและมามามาพัฒนาบางส่วน
อืม
และที่สำคัญที่สัมพันธ์กับท่านผอที่บอกคือมาเน้นเรื่องของซอฟต์แวร์
อื
อืม
อ่าซึ่งทำให้สามารถที่จะมีความฉลาดและสามารถที่จะเหมือนกับเป็น
ม
iPhone อันหนึ่ง
แบบเหมือนสั่งการผ่าน iPhone อะไรอย่าง
ค่ะ ใช
ทุกอย่าง
่
นี้ใช่ไหมคะ
ใช่นี้ทำให้เขาสามารถที่จะรุกตลาด
อื
ได้แล้วก็เปิดตลาดตั้งแต่ตลาดคนรวยจนถึงตอนนี้ก็มีธุรกิจศูนย์ผลิตที่มาจากจากจีนนะ
ม
ครับ
บริษัท
ค่ะ
ทำให้มีการ ดั้มราคากันถล่มทลาย
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งเป็นทิศที่เราเราเปลี่ยนไม่ได้แล้วตอนนี้มันจะไปแบบนี้แน่นอน
อืม ค่ะ
ครับ
อืมแต่มีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะถามในฐานะที่เป็นประชาชนค่ะ
ครับผม
สมมติถ้าหากเหมือนน้องสาวหนุ่ยเนี่ยอยากจะมองหารถยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ย แต่บางทีเนี่ยเรามีการคิดอยู่ว่าฉันจะซื้อดีหรือเปล่า ถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยค่าซ่อมมันแพงกว่าค่ารถหรือเปล่า ในส่วนนี้อยากจะให้ทางผอได้ชี้แจงสักนิดหนึ่งค่ะ
ในส่วนของยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยครับตอนนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเรายังอ่านสเปค กันกันยังไม่ไม่ไม่ค่อยเข้าใจ
อืม
เพราะว่าเรายังติดภาพของ รถยนต์ในเป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในยกตัวอย่างเช่นเราจะดูปริมาตรกระบอกสูบสังเกตไหมครับพอเราทุกคนจะซื้อรถปั๊บเอ๊ะรถรถคันนี้เครื่องยนต์กี่ซีซีแต่
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ
พอเป็นยานยนต์ไฟฟ้าปั๊บเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือเราจะต้องรู้ว่ามอเตอร์ตัวนี้ ให้พลังงานได้กี่กิโลวัตต์หรือกี่แรงม้าใช่ไหมครับ
อืม
เรื่องของเมื่อก่อนเราก็จะพูดถึงแค่ว่ายานยนต์ทั่วไปเนี่ยมีความจุของถังน้ำมัน เจ็ดสิบ
ค่ะ
ลิตร สี่สิบ ลิตร แต่ตอนนี้มันจะกลายเป็นขนาดของแบตเตอรี่แบตเตอรี่มี่ขนาดกี่กิโลวัตต์ชั่วโมง
ใช
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ระยะทางการวิ่งนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่ทางศูนย์ อี วี ก็จะนำเสนอให้ทุกท่านได้ทราบเพราะว่า มาตรฐานการตรวจสอบการวิ่งเนี่ยครับมีตั้งแต่มาตรฐานของยุโรปเดิมมาตรฐานของยุโรปตัวใหม่มาตรฐานของอเมริกาแล้วก็มาตรฐานของจีนเพราะฉะนั้น
อืม อืม
รถหนึ่งคันเนี่ยนะครับถูกตรวจสอบในแต่ละมาตรฐานนี่ระยะทางวิ่งแตกต่างกันเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราก็จะคุยกันว่า
ค่ะ
เราอัดสเปคเนี่ยถ้าเราเอาสเปคตามใจเรานะครับโอ้ยรถคันนี้วิ่งได้หกร้อยกิโลแต่เป็นมาตรฐานมาตรฐานหนึ่งแต่พอไปตรวจสอบอีกมาตรฐานหนึ่งรถคันเดียวกันวิ่งได้แค่สามร้อยกิโลเมตรเอง
นี
เพราะฉะนั้น่ตรงนี้เป็นความจำเป็นที่ทางศูนย์เนี่ยถึงอยากจะให้ความรู้กับทุกๆคนเพื่อจะให้ทุกคนเข้าใจว่าในการอ่านเนี่ยแล้วก็มีสเปคยังไงมีข้อมูลยังไงที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเลือกรถอย่างที่คุณต้องการได้เพราะไม่งั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทุกคนอ่านจากสเปคอย่างเดียวเนี่ยคุณก็จะคิดว่าตัวเลขตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่อะไรนะดูตามเขาเรียกเหมือนสเปคโฆษณาอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะครับ
ทีนี้ถ้าพูดถึง อ่า ถาม อ่า ท่านคณบดีก่อนค่ะว่าบริการของศูนย์พัฒนายานยนต์ไฟฟ้า PSU EV เนี่ย ภายในศูนย์ของเราเนี่ยค่ะ มีบริการอะไรยังไงบ้างคะ
โอ้วันนี้ท่านผอเลย
ก็
ได้เลยค่ะ
ต้องต้องคุยกันนิดนึงว่าในศูนย์ อี วี เนี่ยภารกิจหลักของเราเนี่ยเราเรียกกันง่ายๆว่า สี่ ที นะครับก็เหมือนกับเครื่องยนต์
ค่ะ
สี่ จังหวะนะครับเราก็จะมีตั้งแต่
อ่า
หนึ่งคำว่า T T ตัวแรกก็คือ training ก็คือการฝึกอบรมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
T ตัวที่ สอง ก็คือ testing ก็คือการทดสอบ T ตัวที่สามเนี่ยเราล้อคำว่า talent ก็คือการพยายามที่จะท้าทายในกิจกรรมใหม่ๆ
อืม
ยกตัวอย่างอย่างเช่น ที่คณบดีเรียนให้ทราบไว้ตอนต้นเมื่อกี้ก็คือเราจะผลิตเรือหางยาวไฟฟ้านะครับเรามีตัวตัวได้รับการติดต่อจากหน่วยงานบางหน่วยงานที่เราให้ทำตัวตรวจรถตรวจรางรถไฟไฟฟ้านะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะ talent ขึ้นมา ก็จะมีการแซวๆกันเล่นๆว่าต่อไปศูนย์ อี วี เราจะต้องทำเครื่องบินไฟฟ้าด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็น
โอ้โฮ
talent นะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ย สาม T ตัวนี้ก็จะมาบูรณาการรวมกันเป็น T ที่ สี่ เราเรียกว่า troubleshooting
อืม
ก็คือการที่จะแก้ปัญหาให้กับตัวผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าได้นะครับ
ค่ะ
เราก็จะมาสรุป training กันง่ายๆก่อนนะครับ training เราก็จะแบ่งเป็นหลักสูตรพื้นฐานก่อนหลักสูตร
อืม
basic basic ทั้งหลาย อย่างเช่นเรื่องการดัดแปลงรถมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของการดูแลแบตเตอรี่ อันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรพื้นฐานก่อนนะครับ
อืม
ถัดจากนั้นก็จะเป็นขั้นกลางหน่อยก็จะเป็นเรื่องรถยนต์ละเพราะรถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยส่วนที่ต่างกันที่เห็นได้ชัดคือเรื่องแอร์
ค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ไม่มีแอร์
ใช่ค่ะ
พอรถยนต์
ถูกต้อง
ค่ะ
เป็นแอร์ปั๊บเนี่ยแอร์ของ อี วี เนี่ยมันแตกต่างกับแอร์ของรถยนต์ปกตินะครับ
ยังไงคะ
แอร์ของ อี วี เนี่ยเป็นแอร์ที่เกิดจากตัวมอเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเครื่องยนต์เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นในระบบของมันนี่ก็จะมีความซับซ้อนนะ
อื
ค่ะ
ครับเพิ่มมากขึ้นนะครับหลักสูตรขั้นกลางตัวต่อไปก็คือหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่นะครับเราจะเห็นได้ว่าปัญหาที่สำคัญของทุกท่านตอนนี้เนี่ยที่ห่วงเรื่องการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าก็คือแบตเตอรี่
ม ค่ะ
มีคนถามผมว่าแบตเตอรี่หนึ่งก้อนเนี่ยจะวิ่งได้นานไหมถ้าเราดูตามสเปคทั่วๆไปของการใช้แบตเตอรี่นะครับรถทุกคันก็จะบอกว่าแบตเตอรี่หนึ่งก้อนเนี่ยที่มีใช้กันอยู่เนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ
ใช่ค่ะ
สามถึงสี่ร้อย กิโลเมตรใช่ไหมครับ
อืม
cycle หรือการชาร์จของแบตเตอรี่เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยแบตเตอรี่พวกนี้ถูกออกแบบมาประมาณพันครั้ง
พันครั้ง
นั้นคิดคิดตัวเลขง่ายๆเลยครั้งหนึ่งได้สี่ร้อยกิโลคูณพันเข้าไปเนี่ยสี่แสนเป็นอย่างน้อย
ค่ะ อืม
ที่เขาทดสอบที่สี่แสนเนี่ยเขาจะมีตัวเลขที่เขาเรียกว่าสุขภาพของแบตเตอรี่
ค่ะ
สุขภาพของแบตเตอรี่เนี่ยเพิ่งลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นในหลักสูตรขั้นสูงเนี่ยก็จะมีเรื่องของการดูแลแบตเตอรี่หรือการมอนเอ่อเข้าไปควบคุมหรือการสั่งงานผ่านแบตเตอรี่นั้นเราถึงต้องแบ่งระดับเป็นขั้นขั้นต้นขั้นกลางและขั้นสูงขึ้นอยู่กับพื้นฐานของผู้ที่จะเข้าอบรมถ้าผู้ที่ไม่มีความรู้เลยจะไปขั้นสูงก็คือไปอ่านข้อมูลในแบตเตอรี่และใช้ระบบสื่อสารเนี่ยแน่นอนว่าไปไปแล้วงงแน่นอนนะครับ
ค่ะ ไม่ได้ ใช่ค่ะ
นั่นในส่วนของ training นะครับส่วนของ testing เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเอ่อพวกของการทดสอบแบตเตอรี่
ค่ะ
ก็อย่างที่ทุกท่านทราบว่ามีเวลาเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมครับรถคันนี้จะต้องเปลี่ยนแบตไหมจะต้องเปลี่ยนมอเตอร์ไหม
อืม
บางครั้งเนี่ยก็จะเป็นข้อถกเถียงกันระหว่างผู้ใช้กับบริษัทหรือคือประกันทางศูนย์ อี วี เองก็จะเป็นเหมือนกับบุคคลกลางนะครับก็จะเอาอุปกรณ์เหล่านี้มาทดสอบเพื่อจะดูว่าค่าสุขภาพหรือค่าของมาตรฐานเนี่ยแบตเตอรี่ตัวนี้หรือมอเตอร์ตัวนี้
ค่ะ อืม
ยังอยู่ในขั้นที่ยังใช้งานได้ไหมต้องเปลี่ยนหรือไม่นะครับก็จะมีตั้งแต่แบตเตอรี่นะครับมีการเขาเรียกว่า balance ก็คือปรับเท่าแบตเตอรี่เพราะว่าในยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยต้องเรียนทุกท่านนะครับมีแบตเตอรี่ก้อนเล็กๆอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ก้อนนะครับเราจะต้องทำ เจ็ดพัน ก้อนให้สามัคคีกัน
อื
เพราะฉะนั้นถ้าไม่สามัคคีกันเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งขี้เกียจใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นภาระของอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องทำให้
อืม
เจ็ดพัน ก้อนเนี่ยทำงานไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเรื่องของการ
ค่ะ
balance นะครับมีเรื่องของเอ่อการตรวจสมรรถนะที่เรียกว่าสมรรถนะเชิงสถิต แล้วก็สมรรถนะเชิงเชิงพลวัต
ค่ะ
อืม
สมรรถนะเชิงเชิงสถิตก็คืออะไรครับ ก็คือเราก็เอารถเข้าไปในอุโมงค์ทดสอบอันหนึ่งเพื่อจะดูว่ารถเนี่ยมีกำลังยังไง แต่ขณะเดียวกันเวลาไปอุโมงค์ทดสอบกับเวลาวิ่งจริง วิ่งจริงเนี่ยมีความขรุขระของผิวถนน มีลมพัดมา มีลมสวน เพราะฉะนั้น สอง ตัวนี้ก็จะมีการทดสอบ ก็เรียกว่าบริการ testing ในส่วนของศูนย์ อี วี สุดท้ายก็จะเป็น
อืม
Talent นะครับอย่างที่ผมบอกก็ตัวอย่างเช่นว่าตอนนี้เนี่ยเราก็มีนวัตกรรมหลาย
ค่ะ
ๆ ตัว เพราะว่าอย่างที่ท่านคณบดีเรียนให้ทราบว่าซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ เพราะฉะนั้นเราซื้อรถ
ค่ะ
อี วี มาเนี่ยต่อไปเราจะเห็นได้ว่ารถ อี วี ของทุกคนเนี่ยหน้าตาเหมือนกัน แต่ข้างในจะไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
เพราะว่าแต่ละคนจะมีแอป
อ๋อ
มีลูกเล่น มีอะไรที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นในส่วนของ Talent เนี่ยเราก็จะมีตั้งแต่ระบบควบคุมรถยนต์ที่จะให้เหมาะสมกับแต่ละคน
ค่ะ
เหมาะสมกับความปลอดภัย ระบบของเรื่องของมอเตอร์ที่ผมต้องเรียนให้ทุกท่านทราบนะครับว่าการที่เอามอเตอร์หนึ่งตัวเนี่ยไปใส่ในยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมอเตอร์ตัวนี้ไม่ได้ทำหน้าที่แค่เราใช้ในการขับนะครับ
ค่ะ
มอเตอร์ตัวนี้ทำหน้าที่ในการเบรกด้วย
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเบรกเชิงกลเนี่ยนะครับที่เราเคยรู้จักอย่างเช่นมีดิสเบรกมีดรัมเบรกมีผ้าเบรกเนี่ยนะครับพอเราเอามอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้เข้าไปปั๊บเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าลดการสึกหรอพวกนี้เป็นต้นนะครับที่เหลือก็จะมีเรื่องแบตเตอรี่
อืม
นะครับมีอะไรอีกเยอะแยะเลยก็
ค่ะ
ค่ะ
คงต้องให้ทุกท่านนะครับได้ไปติดตามในในเว็บไซต์นะครับ
ค่ะในเพจ
ค่ะ
หรือแฟ
ของเรา
เพจกันนะ
อืมทีนี้กับ
นี่นะคะก็คือต้องบอกว่ามันซับซ้อนมาก
ครับครับ
ๆ เลยใช่ไหมน้องด้า
ใช่ค่ะคืออย่างที่บอกว่ามีหลักสูตรทั้ง
มีรายละเอียด
อืม
ขั้นพื้นฐานขั้นกลางแล้วก็ขั้นสูงทีนี้กลับมาที่ท่านคณบดีกันบ้าง
ครับ
ครับ
บุคลากรที่จะเข้ามาให้ความรู้แล้วก็สอนทักษะของแต่ละหลักสูตรอย่างที่ท่านผอพูดไปเมื่อสักครู่นี้จะเป็นใครกันบ้างคะ
คือคือศูนย์ อี วี เนี่ยเป็นศูนย์ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพียง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าคณะวิศวะเนี่ยก็จะเหมือนกับเข้าไปดูแลเนื่องจากว่าเป็นศาสตร์เฉพาะทางทางด้านวิศวกรรม
อืม ค่ะ
ทีนี้หน่วยงานหน่วยหน่วยงานเองก็จะเป็นอิสระหมายถึงว่าก็จะมีตั้งแต่ผอท่านผอนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ที่มาดูแลนะครับมีผู้จัดการมีวิศวกรข้างในนะครับ
อืม
และแน่นอนที่สุดก็จะมีทีมอาจารย์นะครับคณาจารย์และก็ครูช่างต่างๆนะ
ค่ะ
อืม
ของสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นสาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลหรือว่าสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าเป็นต้นเนี่ยก็จะเป็นองค์คาพยพไปประกบอีกทีหนึ่งเพื่อให้ความ
ค่ะ
อืม
รู้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะสอดคล้องและมาจาก คณะอื่นด้วย
อืม
นะครับเพื่อที่จะให้ความรู้เฉพาะตามหลักสูตรนั้นๆ
อื
อืมอย่างภาคเอกชน
ประมาณ
ม
แล้วก็ด้านยานยนต์ไฟฟ้าต่างๆก็เข้ามาร่วมสนับสนุนด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเป็นภาคีแล้วก็เป็น partner ที่สำคัญและเป็น
ค่ะ
อืม
ทิศทางที่มอก็อยากจะบอกว่าที่เริ่มต้นเนี่ยมันแค่เล็กมาก
ครับ
เล็กมากเลยเหรอคะ
มากมากครับ
ใช่ครับ
<chuckles>
ลองคิดดูว่าลดลงในตลาดเท่าไหร่ถูกไหม
ใช่
ค่ะ
ครับเราเราลองนึกถึงว่าศูนย์บริการก่อนนะทั้ง
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ภาคใต้เท่าไหร่
ๆๆใช่
เราต้อง
อืม
ค่ะ
ผลิตคนเท่าไหร่เพื่อตอบ
อืม
ตอบ
สนองภายในสามปี
ใช่ครับ
ภายในสาม
ค่ะ
ภายในสามปีเพราะ
ปี
ใช่ครับ
ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทางเฟสสองของของของ อี วี เองนะครับก็จะบอกว่าเอ้ยเราจะมีหลักสูตรต่อเนื่องจากปวสไปเป็นปริญญาตรีภายในสองปีเพื่อที่จะต้องหากำลังคนมาให้ให้ทันภายใน
ค่ะ อืม ใช่เพราะเมื่อก่อนคือไม่มีเลยด้านนี้คือ
ไม่มีเลย
ใช่ครับ
ของเราไม่มีเลย
ใช่ครับ
เ
ใช่
ใช่ครับ
หมือนนับหนึ่งใหม่
ใช่ครับ
ใช่
ก็ตอนนี้รถไฟฟ้าวิ่งอยู่เต็มท้องถนนแล้ว
เออ ใช
ใช่
ศูนย์ต้อ่ง ต้องเริ่มแล้วตอนนี้
<laughs>
ใช่
คือ
<laughs> ต้องเตรียม
ศูนย์ต้องเร่งแล้ว
คือมันมี
ความพร้อมมาแล้ว
มันมีในส่วนของซัพพลายเออร์ที่เขามีอยู่แล้วนะ
ค่ะ
อืม
บริษัทไหนขายก็ก็ต้องมีศูนย์ของเขาแต่ว่าในความเป็นจริงตามที่เราทราบนะมันก็จะมีพอพอมีศูนย์ปั๊บเนี่ยฮะมันก็จะมีข้างนอกด้วยที่ต้อง
เขาก็ต้องดูแล ค่ะ
เออ
อืม ๆ ๆ
ที่ต้องเราก็ต้องเป็นหน่วยงานที่เข้าไปเพื่อให้ความรู้แล้วก็ประสานกัน
ค่ะ
อ๋อ
อย่างเป็นระบบเครือข่ายเนี่ยยังยังไม่เกิดอย่างจริงจังนะ
อืม
อืม แต่ถ้าหากว่าพูดถึงตอนนี้ค่ะ
อืม
บุคคลภายนอกเนี่ยเขาติดต่อทางศูนย์มาบ้างหรือยังคะ เพื่อที่แบบ เออ ต้องสอนเราหน่อยนะ เผื่อว่าจะได้รองรับตลาดกลุ่มนี้อะค่ะ
ตอนนี้มาแล้วครับ เพราะว่าอย่างเช่นเอาตั้งแต่ภายในก่อนเพราะใช้ไปสักพักมันเริ่มมีปัญหา
อืมมาแล้ว ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อ่าศูนย์ผอ
อืม
ครับ
มีเริ่มจากรถกอล์ฟก่อนนะอ่า
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่า
รถกอล์ฟก็ไฟฟ้าก็มี
รถรถกอล์ฟนะหลังจากนั้นก็เป็นรถบัสเงี้ยเออไป
ครับ ครับ
อืม
เริ่มเริ่มเริ่มมีไง
ค่ะ
ค่ะ
มันมันเป็น loop ของมันที่มันจะมาแน่นอน นี่คือแบบเป็นเป็น
ใช่ครับ
wave ที่หนึ่ง
ใช่ครับ
เป็น wave ที่เกิดการใช้งาน
อืม
อี วี ขั้นต้นที่ไม่ใช่เป็นคอน
ค่ะ
sumer นะ
ครับ
ค่ะ
อ่ามันเป็นหน่วยอย่างเช่นเป็นหน่วยงานราชการที่มีตังค์ช่วงแรกๆยังซื้อแล้วก็เป็นการโปรโมทหน่วยงานว่า
อืม
ครับ
เป็นเป็นอ่า green campus อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในในสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรฮะเป็น mainstream แล้วทีนี้แหละเอาไม่ทันนะ
ใช่ครับ
ครับ
เออนี่เอาไม่ทันกันทีเดียวทีนี้ต้องถาม
จะหลั่งไหลเข้ามา ใช่ครับ
อ่า ผอ. สักนิดนึงค่ะว่าคำแนะนำของคนที่จะตัดสินใจซื้อรถยานยนต์ไฟฟ้าตอนนี้เนี่ยค่ะ
ครับ
อยากจะให้คำแนะนำกับเขาสักนิดนึงว่าเขาควรตัดสินใจซื้อยังไงค่ะ
หนูควรเลือก
เอ่อ
กระชับสั้น
เปรียบเทียบ
ครับสั้นๆก็คืออยากผมอยากให้ดูเรื่องการชาร์จเป็นหลักเลยครับ
ๆค่ะ
ค่ะ
หลายท่านที่ซื้อยานยนต์ไฟฟ้าไม่รู้ว่าไม่รู้นะครับว่าไม่รู้ว่ามีเทคนิคการชาร์จด้วย ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องของการการทำอะไรตุกติกนะครับ
อ๋อ
เป็นระบบตามปกติ
ค่ะ
อย่างเช่นการชาร์จเนี่ยถ้าเราชาร์จด้วยระบบของ ที โอ ยู Time of Use คือชาร์จหลังสี่ทุ่มผมมีตาราง
ค่ะ
เทียบให้ดูนะครับว่าถ้าในกรณีที่เราเราชาร์จโดยระบบปกตินะครับที่เราเรียกว่าค่าไฟตามปกติเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เราจะจ่ายอย่างเช่นรถไฟฟ้า ห้าสิบ กิโลวัตต์เดี๋ยวผมขอดูตัวเลขนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วรถไฟฟ้า ห้าสิบ กิโลวัตต์เนี่ยถ้าเราไปชาร์จด้วยที่สถานีชาร์จนะครับ
อืม
เราใช้เวลาเร็วก็จริง สิบเก้า นาที แต่ค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยสามร้อยกว่าบาท
อื
สามร้อยเจ็ด
อืม
ม
สิบถึงสี่ร้อย บาทกว่าจะเต็ม
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ถ้าเราใช้ระบบที่เราทำ ที โอ ยู แล้วมาชาร์จที่บ้านนะครับ
ค่ะ
เราจะจ่ายอยู่แค่หนึ่งร้อยสามสิบบาทเองครับ
อืมต่างกัน
โอ้โฮต่างกัน
นะครับ
มาก
มาก
เพราะฉะนั้นหลายท่านเนี่ยที่จะซื้อเนี่ยอาจจะไม่อาจจะดูแค่สเปครถแต่ไม่ดูวิธีการชาร์จคราว
<chuckles> อืม
ค่ะ
นี้พอดูวิธีการชาร์จปั๊บเนี่ยก็ต้องมาดูว่าแล้วบ้านเราเนี่ยเหมาะสมกับการชาร์จยังไงได้บ้างแล้วจะทำยังไงได้บ้างนะครับอย่างนี้เป็นต้นหรือแม้
ค่ะ
ค่ะ
กระทั่งบางครั้งเนี่ยท่านอาจจะใช้ในพื้นที่ที่เขาเรียกว่ามีความชื้นเยอะนะครับก็ต้องดูเรื่องของสเปคมอเตอร์ว่ามอเตอร์มีความสามารถในการลุยน้ำได้
ค่ะ
อืม
ไหมมีความกันน้ำได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ทีนี้สุดท้ายค่ะ
นี่
อยากให้ท่านคณบดีค่ะได้แนะนำสำหรับนักเรียนที่กำลังสนใจทางด้านนี้ จะต้องติดต่ออะไรยังไงเชิญค่ะ
ครับก็ศูนย์พัฒนาการยนต์มหาลัยสงขลานครินทร์นะครับก็จะเป็นศูนย์หลักนะครับตอนนี้ของมหาวิทยาลัยที่จะให้ความรู้นะครับแล้วก็จะมีท่านผอ.นะครับเป็นเป็นผู้ดูแลหลักนะครับแล้วก็จะมีเพจนะครับสามารถที่จะ
ค่ะ
search ได้ง่ายๆนะครับพี
อืม
เอส ยู วี ดี นะ อี วีดี
อืม
นะ D Development นะฮะ Center นะฮะก็สามารถที่จะเข้าไปติดต่อนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆก็โทรมาที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาลัยสงขลานครินทร์ก่อนก็ได้
ค่ะ
แจ้งเบอร์โทรได้เลยไหมคะ
ค่ะ
เออเบอร์โทร
หรือไม่ก็ค้นหาก็ได้
ไม่เป็นไร
ค้นหาเลยนะ
นะคะเข้าไปค้นหาก็ได้เลยนะคะ
มีมีมีครับมีในมีในมีในคิว
มีใน
อาร์ code อยู่แล้วครับ
อ๋อนี่
นะครับ
ขึ้นขึ้น
คิวอาร์โค้ดเราขึ้นให้บนหน้าจอแล้วนะคะก่อนจะจากลากันเนี่ยนะคะ
ครับ นะครับ
ก็สามารถแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ
ค่ะ
ไปสแกนไปติดต่อทั้ง
ค่ะ
Facebook ไลน์ แล้วก็มี Google Map อีกด้วยต่างหากนะคะสามารถไปกันได้เลยนะคะ
นี่
ครับ
ค่ะ
นี่เสียดายมากๆเลยค่ะผอ.ค่ะแล้วก็
ยังมีอีกหลากหลาย
ใช
ยังมี
คำถามอยากรู้มากเพราะว่าเรื่องนี้มันมาแรงจริงๆอย่างที่บอก
่ ถูกต้องนะคะ แต่วันหลังเดี๋ยวเราค่อยมานัดกันใหม่นะคะ
นะครับ
<laughs>
วันนี้เนี่ยเสียดายที่เวลาหมดลงแล้ว ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
ค่ะ
ที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ ในวันนี้ขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ด้วยความยินดี
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณ
ะ
ครับด้วยความยินดีครับ
มากค่ะ